วิเศษใสแสงพระจันทจรตนมีลาดมีหนาบ่หงกุมมืดมุงมุ่งมัว ทั่วที่สาปราสาทและวิมานกับทั้งเท้าจัตุโลก ครับ
แก่แล้วมันหลายคน
โอ้ย เพิ่นบ่ทันเขิน
แก่คนห่วย
เพิ่นบ่ทันขึ้นดอกแก้ดีๆเอาขึ้น
บ่อีกสิ
ขนาดฟังมันสิ
ครับขอมามัดไปดีเพิ่นก็กินของลางตัวเนาะ
บ้านนะคะ
ยกเพิ่นขึ้นเด้อ
ไม่ใช่ สานี่ให้ควายกินนะจ๊ะ
สองมือเลย
บ้าเหรอ
ทำกันทำกัน
สาโน้นไส้ หมดบ้านนะคะ
เออได้แล้วค่ะ
โย โย โย
ติดธุระอยู่แหม
ที่เนี่ย
ตรงนี้คือดอกไม้ที่เราเอามาเราก็จะมาเสียบ เราก็จะมาเสียบไว้ตรงนี้นะคะ เสียบที่ นี่บริเวณ ประดับธงนะคะ ประดับธง ก็จะมีดอกไม้ ดอกไม้หลักของเราก็คือดอกตะแบงนะคะ